สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะวันนี้ผมก็ได้พา น้องมาหาจับเขียดนะครับ อันนี้ก็จับไปได้สักพักหนึ่งแล้วละก็ได้หลายตัวเติบแล้วนี่อยู่ในกระป๋องนะฮะ เฮาก็จะ หาขับรถจับน้ำ ถนนแน่แล้วก็ ย่างเลาะหาตามข้างหน้าเนี่ยนะครับเนาะ ว่า หม่องใดเขียดที่อยู่หลายนะครับเนาะก็ ไปไปหามึงครับสีมานบ่มันนี่ ไปกันเลยครับ ครับเขียดเวลาเขามาในกระป๋องเฮาก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ผมตบเข้ามาได้หลายเติบเลยครับเนี่ยประมาณเกือบ เกือบครึ่งโลแล้วครับในจุดนี้ เดี๋ยวผมจะเทออกจากกระป๋องครับเนี่ย นะฮะประมาณนี้เลย ครับนั่งอยู่กลางทางเลย ว้าย หมดท่านครับตัวนี้โดดแล้วไปหาตัวไม้ครับ อุ้ยเห็นอีกตัวนึงครับเห็นตัวนึงนั่งอยู่ไกลผม ไปอีกแล้วครับ หมดท่านจักตัวไปเบิดแล้ว ตัวหนึ่งแก่มือตัวนี้สิได้บ่ ย่องเข้าไป ว่าเขาให้ มันต้องยังสี่ดีครับเรียบร้อยเข้าไปแล้วครับมาอีกจะข้าวกับปอดตัวหนึ่งครับนั่งอยู่กลางข้างหน้านี่เลยนะ เอาเบิ้งจะได้บ่ครับตัวนี้ ย่องเข้าไป ว่าเขาให้อู้บ่ถือครับ ตัวบ่ถือครับ ไปตัวไม้ไปตัวไม้ หนึ่งกับปอดอีกตัวหนึ่งครับ ปากเขาให้ครับ เรียบร้อยครับ ไปหากันต่อ อีกตัวหนึ่งครับข้างหน้านะ ปากก็ให้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ ไป เดี๋ยวมันเริ่มขยับแล้ว เรียบร้อยครับเรียบร้อย ไปกันอีกครับ นี่ใกล้ๆเลย เอาให้ มา เรียบร้อยครับเข้าไปแล้วไปอีกไปอีก ขออีกตัวหนึ่งครับนะ นั่งอยู่ในห้องน้ำเลย ป้าเอาให้เรียบร้อยครับ เอาไปเรียบร้อยแล้วไปกันต่อครับ มาขอจุดนี้สองตัวซ้อนครับเราจะได้ทั้งสองตัวว่ารุ่นน้ำกัน เอาไปตัวเดียวครับหนึ่งหันตัวหนึ่งกระโดดก่อนบ่ท่านนะ มองเห็นอีกตัวหนึ่งใกล้ๆครับ ไปแล้วครับบ่ท่าน ยัง แต่ก็มาเจออีกตัวครับนั่ง เรียบร้อยครับ กระโดดไปแต่เขานำเอาได้นะครับตัวนี้ ไปบ่รอ มาแป๊บเดียวว่าก่ออีกตัวหนึ่งครับนั่งสวยเลย แล้วก่ออีกตัวหนึ่งข้างหน้า ตัวนี้ตบบ่ถือครับ <laughs> ตบหรือเปล่าโหดบ่ถือเอาไปอย่างไกลไหมเลยหากับตัวใหม่ครับ อุ้ยหนังอีกตัวนึงครับอีกตัวนึง เดี๋ยวเรื่องตัวนี้โอ้ไปก่อนละ เอา เรียบร้อยครับ ไปกันต่อ ต่อไปแล้วครับ โอ้ไปกันต่อครับ นั่งอยู่ไกล ตัวนี้บ่ถือครับเป็นอย่างครับไปหาตัวใหม่ ตัวนึงครับ เข้าไปแล้วครับ ตัวนึงครับ ตัวหนึ่งครับอยู่กลางทางเลยตัวใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับปุ๊บเขาให้เรียบร้อย พออีกตัวหนึงครับอยู่ไกลๆนะครับไปกันเลย อีกตัวหนึ่งครับ เรียบร้อยครับไปกันต่อเฮา มาอีกโตครับ ตัวนี้หันหลังให้ เขาไปเรียบร้อยแล้วครับ ไปหากันต่อ ต่ออยู่ครับตัวนึง ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เขาไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วไปลุ้นกันต่อ เจออีกตัวหนึ่งครับหันหลังให้ตัวนึง โอเค ปล่อยอีกตัวหนึ่งครับ ไปแล้วครับ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไปกันต่อเลยครับ อีกตัวหนึ่งครับ โอเคครับเข้าไปเรียบร้อยแล้วไปกันต่อครับ อ่าเรียบร้อยไปแล้วครับ ไปกันต่อ ออกไปเรียบร้อยครับอุ้ยตัวนึงครับ ออกไปแล้วครับสองตัวซ้อนงานเนี่ยไปกัน นั่น อ่าเรียบร้อย โอเคครับไปกันต่อ ผมอ่า ตอนนี้ก็กลับมาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยผลประกอบการของเรา ก็ได้หลายเติบนะครับเกือบเกือบโลนะ เป็นเขียดอีโมนะครับเขียดอีโมบ้านเฮานี่แหละ เราก็จะแนมบ่เห็นโตมันเนาะอยู่ในถุงผักกระแยงเฮาถุงเขียว ก็จะเห็นประมาณจังซี่นะครับ เนี่ยผมใช้เวลาไปอยู่ประมาณสัก บ่ถึงชั่วโมงนะครับประมาณจักสี่สิบนาทีนะออกไป ก็ถือว่ามีพอได้กินนะครับถ้าออกไปหาอยากหากินก็ได้ ไปส่องใช้ไม้ตบเขียดถ้าตบเอา ก็ตัวใหญ่ตัวงามครับแต่ละตัวตัวใหญ่ตัวงามพอได้ นะผมก็จะ ขอจบคลิปไว้หม่องนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้อง ก็เบิ่งแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามให้แน่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ โอเคครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม